พรบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หมวด เจ็ดถึงสิบห้า
หมวดที่ เจ็ด งานจ้างที่ปรึกษา วิธีประกาศเชิญชวน วิธีคัดเลือก วิธีเฉพาะเจาะจง หมวดที่ แปด การจ้างออกแบบหรือควบคุมงานการก่อสร้าง หนึ่ง วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป สอง วิธีคัดเลือก สาม วิธีเฉพาะเจาะจง สี่ วิธีประกวดแบบ หมวดที่ เก้า การทำสัญญา ต้องทำสัญญาตามแบบที่คณะกรรมการนโยบายกำหนด เว้นแต่เห็นว่าข้อสัญญาอาจเสียเปรียบ ต้องการแก้ไข ต้องส่งอัยการเห็นชอบ กรณีไม่อาจทำสัญญาตามแบบที่กำหนด จำเป็นต้องร่างใหม่ ต้องส่งอัยการเห็นชอบ กรณีทำสัญญาภาษาอังกฤษ ให้ทำสรุปสาระสำคัญเป็นภาษาไทย หมวดที่ สิบ การบริหารสัญญาและตรวจรับพัสดุ กำหนดให้คณะกรรมการตรวจรับพัสดุ รับผิดชอบการบริหารสัญญา หรือข้อตกลงและการตรวจรับพัสดุ หมวดที่ สิบเอ็ด การประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้ประกอบการ กำหนดให้ผลการประเมินเป็นส่วนหนึ่งของเกณฑ์ในการพิจารณาการคัดเลือก คุณสมบัติของผู้ที่จะเข้ายื่นข้อเสนอ หรือเข้าทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐ ผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์จะถูกระงับการ การยื่นทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐไว้ชั่วคราว จนกว่าจะมีผลการปฏิบัติงานผ่านเกณฑ์ที่กำหนด
หมวด สิบสอง การทิ้งงาน หนึ่ง ได้รับการคัดเลือกและไม่ยอมมาทำสัญญาตามเวลาที่กำหนด สอง คู่สัญญาผู้รับจ้างไม่ปฏิบัติตามสัญญา สาม ผู้ยื่นข้อเสนอหรือคู่สัญญากระทำการขัดขวางหรือไม่สุจริต สี่ ผลการปฏิบัติงานทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรง ห้า ผู้ให้บริการงานจ้างออกแบบควบคุมมีส่วนได้ส่วนเสียกับผู้ประกอบการ หก การกระทำอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง หมวด สิบสาม การบริหารพัสดุ หน่วยงานรัฐจัดให้มีการควบคุมและดูแลพัสดุ ให้มีการใช้และการบริหารพัสดุที่เหมาะสม คุ้มค่า และเกิดประโยชน์มากที่สุด หมวดที่ สิบสี่ การอุทธรณ์ ผู้ยื่นข้อเสนอเพื่อทำการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุกับหน่วยงานภาครัฐ มีสิทธิอุทธรณ์ในกรณีที่รัฐมิได้ปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด เป็นเหตุให้ตนไม่ได้รับการประกาศผลเป็นผู้ชนะ หรือไม่ได้รับเลือกให้เป็นคู่สัญญา หมวดที่ สิบห้า กำหนดโทษ การปฏิบัติละเว้นหน้าที่ทำให้เกิดความเสียหายหรือทุจริต ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้ใดเป็นผู้ใช้หรือสนับสนุนในการกระทำความผิด ผู้นั้นต้องระวางโทษเท่ากับผู้กระทำความผิด